สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้มาพบกับโรงแรมทำเลดี ติดถนนสายหลัก เนื้อที่ 2 ไร่ 3 งาน
39.5 ตารางวา
หรือ 1,139.5 ตารางวา ในราคา 67 ล้านบาท โอนคนละครึ่ง โดยราคาต่ำกว่าราคาประเมิน 5 ล้านบาท พิกัดตำบลริมใต้ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ลักษณะและที่ตั้งโรงแรม ที่ดินโรงแรมเป็นโฉนดครุฑแดง 16 แปลงติดกัน โรงแรมมีทางเข้าออกสองทาง ด้านหน้าออกทางถนนหมายเลข 107 หรือถนนสายเชียงใหม่ฝาง และด้านหลังออกทางถนนเลียบคลองชลประทาน ที่ดินโรงแรมติดถนนสายหลักหมายเลข 107 หรือถนนสายเชียงใหม่ฝาง หน้ากว้าง 21 เมตร และด้านหลังติดกับถนนเลียบคันคลองชลประทาน หน้ากว้าง 58 เมตร ปัจจุบันโรงแรมยังเปิดบริการ มีรายได้ขั้นต่ำเฉลี่ย 350,000 บาทถ้วนต่อเดือน โรงแรมมีอาคารทั้งหมด 10 อาคาร มีห้องพักทั้งหมด 53 ห้อง มีรายละเอียดดังนี้ 1. อาคาร 1 มีขนาด 2 ชั้น มี 19 ห้องนอน มีห้องน้ำในตัวทุกห้อง 2. อาคาร 2 มีขนาด 2 ชั้น มี 23 ห้อง มีห้องน้ำในตัวทุกห้อง 3. อาคาร 3 และ 5 มีขนาด 2 ชั้น บุด้วยไม้สักทั้งหลัง มี 9 ห้องนอน 9 ห้องน้ำ ห้องออกกำลังกาย 1 ห้อง ห้องแม่บ้าน 1 ห้อง 4. อาคาร 4 เป็นตึกครึ่งไม้ 2 ชั้น มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 5. อาคาร 6 ถึง 10 เป็นอาคารที่จอดรถ จอดรถได้ประมาณ 30 คัน โรงแรมดังกล่าวตั้งอยู่ใจกลางเมืองของอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ติดถนนสายหลัก ทำเลดีมากๆ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวหลายแห่ง สถานที่ใกล้เคียง ศูนย์การค้าเมญ่าเพียง 15 กิโลเมตรเท่านั้น วัดพระสิงห์เพียง 17 กิโลเมตรเท่านั้น สถานีขนส่งอาเขตเชียงใหม่ และวัดเจดีย์หลวงเพียง 18 กิโลเมตรเท่านั้น ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัล และสนามบินนานาชาติเชียงใหม่เพียง 19 กิโลเมตรเท่านั้น สถานีรถไฟเชียงใหม่เพียง 23 กิโลเมตร และวัดพระธาตุดอยสุเทพเพียง 26 กิโลเมตรเท่านั้น FC ท่านใดหรือนายทุนท่านใดสนใจเป็นเจ้าของโรงแรมเพื่อต่อยอดทางธุรกิจ ติดต่อโทรด่วน 094 6 โทร 4 8558 หรือ 081 796 7730 อรุณศักดิ์ครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ท่านจะได้พบกับที่ดินทำเลดีๆ บ้านสวยๆ กราบขอบคุณครับ สวัสดีครับ